แฟนคลับแห่ยินดี ผู้หมวดสงกรานต์ เตชะณรงค์สำเร็จการศึกษา โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ในที่สุดก็ทำความฝันสำเร็จสำหรับไฮโซหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์หวานใจของนักแสดงสาว แมทภีรนีย์ ภายหลังได้จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนครปฐมสร้างความภูมิใจให้กับครอบครัวและญาติพี่น้อง เตชะณรงค์ได้เป็นอย่างมาก โดยเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พศ 2564 หนุ่มสงกรานต์ได้ใช้พื้นที่ส่วนตัวโพสต์แจ้งข่าวดี ผ่านทางอินสตาแกรมด้วยการโพสต์รูปภาพตัวเอง ในขณะที่ใส่ชุดตำรวจ ถือประกาศนียบัตรอยู่ที่ RPAC โรงเรียนนายร้อยตำรวจ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยเจ้าตัวได้มีการระบุข้อความว่า กราบขอบพระคุณ บิดา มารดา ผู้บังคับบัญชา อาจารย์ และบุคลากรของโรงเรียนทุกท่าน ที่ให้โอกาสกระผมได้เข้ามาศึกษาสำเร็จความรู้ในสถานที่อันทรงเกียรติแห่งนี้ครับ หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีบุคคลในวงการบันเทิง เพื่อนๆนอกวงการบันเทิง รวมถึงเพื่อนตำรวจ เข้ามาแสดงความยินดีกับผู้หมวดสงกรานต์กันอย่างมากมาย อาทิ ยินดีด้วยครับ สุดยอดครับ ท่านประธาน ขอแสดงความยินดีกับพี่สงกรานต์ประธานรุ่นของพวกเราด้วยครับ รีบกลับมาฉลองใหญ่ที่เขาใหญ่นะครับ เป็นต้น